สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นที่ปลูกผักจำกัด ลองเปลี่ยนมาปลูกผักในกระถางดูนะครับ นอกจากจะใช้พื้นที่น้อยแล้วยังสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายด้วย วันนี้ก็มีน้องน้ำพลอยมาช่วยผมปลูกผักด้วย ตอนแรกคิดว่าไม่เกิน สิบ นาทีก็น่าจะเสร็จ
อ่าโอเคครับ
ดูแล้ว สามสิบ นาทีต้องมีแน่ๆช่วงนี้ผมแข่งลดน้ำหนักกับเพื่อนๆ นอกจากจะออกกำลังกายแล้วก็ต้องเปลี่ยนวิธีกินด้วย ก็เน้นผักในมื้อหลักมากขึ้นแต่ว่าผมไม่ได้ปลูกผักชนิดเดียวนะครับ
กระจายกระจาย
ผมปลูกหลายชนิด จะเน้นปลูกผักที่เก็บผลผลิตภายในสามสิบถึงสี่สิบห้าวันเป็นหลัก
กระจายให้ทั่วลูกอย่าไปกระจุกกับที่
แล้วผู้ช่วยตัวน้อยเนี่ยก็ปวดเหลือเกินคลาดสายตาไม่ได้เลย กระถางเนี่ยก็คงต้องลุ้นหน่อยแล้วว่ามันจะงอกหรือไม่งอก เขาก็คงจำสลับกับการทำอาหารละครับพอตอนสอนเขาทำอาหารเราคนทุกอย่างเข้ากันหมดในกระทะ แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ของเขา หลังจากที่เราโรยเมล็ดลงไปแล้วผมจะเพิ่มธาตุอาหารด้วยการใส่ปุ๋ยหมักแบบไม่กับกองโปรยลงไปข้างหน้าอีกครั้ง
กระจายให้ทั่ว
ส่วนวิธีทำปุ๋ยหมักแบบไม่กับกอง ผมเคยทำคลิปสอนไปหลายคลิปแล้วเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะครับ หลังจากนี้ สามสิบ วันเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าผมปลูกผักอะไรบ้าง ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ